สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ ฝนตกลินวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาค่ะป้าบัวคิดว่าฝนไปแล้วเนาะฝนหยุดไป สี่ห้า วัน ร้อนแล้ง สี่ห้า วันใจหายหมด ถ้าฝนไปแล้วแย่เลยค่ะ ฝนไปแล้วแย่เลยเนี่ยค่ะ ฝนตกลงมาน้ำเต็มโอ่งเลย โอ่งมังกร เนี่ยค่ะ บรรยากาศฝนตกลิน ป้าเข้ามาสวนค่ะ มาเก็บ พริกค่ะพริกกะเหรี่ยงเนี่ยค่ะเอาไปเพาะไว้ไปเพาะ เพาะไว้ตอนนี้หมดฝนเราก็ปลูกพอดีค่ะ ปลูกช่วงหน้าหนาว ไว้เก็บกินช่วงหน้าแล้งค่ะ ไว้เก็บกิน ค่ะ ชมบรรยากาศฝนตกลินกันค่ะในสวนค่ะ ก็ไม่มีสาระอะไรนะคะ ป้าเข้าสวนก็เข้ามาในสวนก็ไปตลาดก่อนค่ะ ไปซื้อ ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยยูเรียไปพาวพาวข้าวค่ะ ไปหว่านข้าว ซื้อ ข้าวมาต้มให้เป็ดให้ไก่ เพราะว่าของเรามันหมด ค่ะ แล้วก็ซื้ออาหารมาให้น้องเป็ด น้องไก่ น้องหมูค่ะ ก็เลยเข้ามาเก็บพริกเนี่ยค่ะ เอาไปเพาะมันเป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ เป็นพริกกะเหรี่ยง เอาไปเพาะไว้ เพาะไว้ก็หมดฝนก็คงจะพอดีค่ะ เนี่ยค่ะ เม็ดขาวๆแบบนี้ค่ะ ชมบรรยากาศกันก่อนนะคะ นะคะ บรรยากาศฝนตกลินค่ะ กันยาตุลานี่แหละค่ะ ที่ว่าฝนตกหนักฝนชุกค่ะ ก็ได้ยินคุณพ่อบ้านบอกว่าฝนจะไปตั้งแต่เดือนกันยา ตุลาจะไม่มีฝนก็ใจหายเลยค่ะ กลัวเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าว่าฝนไม่มีนี่น้ำในสระแห้งนี่เราปั๊มน้ำขึ้นมาลดเนี่ยค่ะ พวกผลไม้พวก อะไรเนี่ยค่ะ พวกผักกูดเนี่ยจะลำบากมากเลยค่ะ จะลำบาก ลำบากกระเป๋าเรานี่แหละ ต้องควักเงินซื้อน้ำมัน ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำมาลด ปีนี้ก็เล่นสนักเลยค่ะ เพราะว่าฝนไม่ตกถึงเวลาหน้าฝนแล้วฝนไม่ตก ค่ะ ก็ฝนเพิ่งมาตกจริงๆจังๆเมื่อเดือนกันยานี่แหละค่ะ ตกจริงๆจังๆช่วงกันยานี่แหละ แล้วกันยาก็จะหมดแล้ววันนี้ที่วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว ถ้าหมดตั้งแต่เดือนกันยา ก็แย่เลยล่ะค่ะ แย่เลย ก็ยังมาอยู่เนาะ ฝนยังมาอยู่ เมื่อวานนี้ตกหนักเลยค่ะ อันนี้เป็นกล้วยหอมค่ะสามเครือ ก็พอได้กินค่ะ โอ้ย คุณตา เอาไปบ่ม เด็กๆกินใหญ่เลย ฟอร์จูนขึ้น เพราะว่ากล้วยสุกเนาะเอาไว้บนที่สูงเอาไว้บนตู้ขึ้นแล้วก็มาแบ่งกันคนละลูกกับน้อง <laughs> เห็นหลานกินก็ชื่นใจ กินกันใหญ่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศในสวน ผลไม้ก็ยืน รับน้ำฝน ฝนตกลิน คุณตาก็ แกก็ไปดูนาด้วยค่ะ ก็คือไปดูหอยดูน้ำ เอาน้ำเข้านาแล้วก็ซ่อมข้าวด้วยค่ะ แกก็ตอนบ่ายๆแกก็มาตัดหญ้า ตอนเช้าแกก็ไปดูน้ำนา ไปดูหอย หอยมันจะกินข้าว แล้วก็ซ่อมข้าวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ดูแลน้องเป็ดน้องไก่ โอ้ งานในสวนนี่เยอะมาก งานในสวนเยอะค่ะ สวนผสมผสานนี่ คนที่นี่เขาไม่ค่อยทำกัน เพราะว่ามันเหนื่อย มันเหนื่อย ไม่ได้หยุดค่ะ แต่เห็นพี่น้องทางอีสานที่ทำ YouTube กันนะ เขาทำสวนผสมผสานกันเยอะ ทำสวนผสมผสานกันเยอะ แล้วที่ทำกันนะ โอ้โห ทำงานใหญ่ด้วยนะ คือเลี้ยงวัวนี่ ตัดหญ้าให้วัวนี่งานใหญ่เลยนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มมาเลี้ยงตั๊กแตนกัน ตั๊กแตน <laughs> ตั๊กแตนยงโย เมื่อก่อนฮิต อ่า จิ้งหรีดกันเนาะ เมื่อก่อนฮิตจิ้ง จิ้งหรีด ก็จิ้งหรีดก็เหลือทำเป็นบางคน เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมาเลี้ยงตั๊กแตน เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรแค่ว่า มีโรงเรือนให้เขา แล้วก็ ปลูกหญ้า ปลูกหญ้า ตัดหญ้าไปให้ แล้วก็เก็บขี้ รายละเอียดมันก็เยอะเหมือนกัน เขาก็บอกรายละเอียดมันเยอะเหมือนกัน แต่ว่ามัน มันรายได้มันดี มันแพง มันแพง ไข่ก็แพง ตัวก็แพง ค่ะ แล้วแต่คนชอบ คนขยันเนาะ ใจรักขยันนี่ก็ ทำไปค่ะ เป็นรายได้ รายได้เข้าครอบครัว รายได้เข้าบ้านแต่ละคน นะคะ ป้าบัวก็เนี่ยค่ะ ครอบครัวป้าบัวก็ทำนาค่ะ ทำนาแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่แหละ ปลูกผลไม้นี่แหละ แต่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู ผลไม้ในสวนเนี่ยไม่ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้เป็นรายได้นะ ไม่ได้เป็นรายได้เลย รายได้หลักของเราคือทำนา แล้วก็รายได้ที่เข้ากระเป๋าจริงๆอ่ะก็คือ ปลูกผักขาย แล้วก็ขายกล้วย นั่นแหละคือรายได้จริงๆ ขายกล้วยกับขายผักนี่ได้ค่ะ ผลไม้เนี่ยเป็นพวกมะม่วงเนี่ย ขายไม่ออกเลยค่ะ ที่นี่ขายไม่ออกเลย เพราะว่าบ้านใครก็มี บ้านใครก็มี ก็ ขาย ขายไม่ได้เท่าไหร่ ทุเรียนก็ เราก็ดูแลไปปูปูปลาปลางูงูปลาปลาเนาะ ก็ติดดอกก็สลัดดอกทิ้ง ติดดอกก็สลัดดอกทิ้ง ไม่ติดดอก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ติดลูก ติดแต่ดอกค่ะ นี่ค่ะ ชมบรรยากาศฝนตกริน พูดสเปเฮระ พูดไปค่ะ ก็ป้าก็ฝากชมคลิปของป้าด้วยนะคะ ฝากช่องป้าบัวบ้านสวนชินโชติด้วยค่ะ นะคะ บรรยากาศ ฝนตกริน เนี่ยค่ะ ผลไม้ก็ยืนรับน้ำฝนนิ่งเลยค่ะ ทำถ่ายคลิปแล้วป้าก็จะเข้าบ้านแล้วค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ฝนตกชุกตกหนักก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ